คะ
สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู
โอ้
ชาแนล นะฮะ
ตอนนี้นะคะ
เอฟซี นะครับ
ที่ร้านองค์ปู่
ที่กกอกนะฮะเหลือ
เดิมเดิมนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ
ร้านป้าหวังร้านเดียวเนาะนะครับ
ดูสิคะ โอ้ยทัพภูมาดูสิทัพภู
อ่า ครับผม
สวยเหมือนเดิมเลยทัพภู
อ่า สวยเนาะนะครับ
อ่าฮะท้องฟ้าเมฆสีขาวทัพภู
ซึ่ง
โอ้ สวยสวย นะคะ บรรยากาศสวยสวยเหมือนเดิมเลยนะคะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ
อ่า ครับ อ่า
ถึงจะเปลี่ยนแค่องค์ปู่ไม่อยู่นะคะแต่บรรยากาศไม่เปลี่ยนนะคะ
อ่าฮะ ครับผม
โอ้ สวยสวยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหแดดจ้าเลย แดดออกแล้วหลบแดดก่อน แดดจ้าเลย
นี่นะครับ ทุกคนก็ไปที่จำปาดงเนาะ
ดูนะ ทุกคนไปที่จำปาดง
อ่า
เรามาชม วิวกันอยู่ที่นี่
อยู่ เหลือร้านป้าคำใส อ๋อไม่ใช่ เหลือป้าหวังอย่างเดียวนะครับ
เออ เออ ป้าคำใสก็ปิดร้านแล้ว
แต่ ใช่ป้าคำใสปิด
อันนู้นก็ปิดร้านนะคะ
อ่า
ไม่มีเลยไม่มีใครอยู่นะคะ วันนี้มีอยู่แค่
อ่า
มีทัพภู
ครับผม
มีป้าหวัง
อ่า
แล้วก็มีย่าหนิง แล้วก็มีป้าซอ พี่แดง ทีพี
แล้วก็แมงกะบี้
เมกะบี้ก็ยัง
นะ ยังอยู่
อ๋อ แค่นี้เอง
ครับ
อ่า
แต่ว่าเหลือเชื่อนะ เอฟ ซี ขนาด
เหลือเชื่ออะไรนะ
ไม่มีใครอยู่ป้าหวัง สองสาขาครับผม
เนาะ <laughs> ทัพภูงงเลย
อ่า
งงเลย
ใช่นะครับ
อ้าว ไม่มีใครมา ไม่มีใครอยู่มาเปิดร้านได้สองสาขาได้ยังไง
ใช่ สองสาขานะ เอฟซี
อ๋อจริงๆด้วย
นี่ครับผม
เหมือนกับทัพภูพูดจริงๆ นี่สาขาสอง
อ่า ได้ครับผมสาขาแรกนู่นนะครับผม
เออ สาขาแรกอยู่นู่น
อ่า นี่นะฮะสาขาแรกนะครับ
อ๋อ อ๋อทัพภูใช่เลยนึกออกจริง
อ่า เป็นไงล่ะครับผม
โอ้ หลังจากที่
อ่า
แดดหมดแล้วเราก็มาดูวิวอีกนะคะ
ครับ
วิว
เดี๋ยวย่าหนิงสังเกตเห็นไหม
ภูหลวง เห็นสังเกตอะไร
อ่า มันจะมีร่มแล้วก็มีแดดเนาะ
ใช่ ส่วนหนึ่งมีร่ม
อืม อ่า
แล้วส่วนหนึ่งมีแดด อยู่บนภูเขาหลวงเนาะ
ใช่ ใช่
นี่สังเกตดู
สังเกตนะฮะ
แล้วภูเขาหลวงก็ดูสิ ภูเขาหลวงก็รู้สึกเหมือนเขียวขจีเนาะ
อ่า อ่าฮะ
โอ้เหมือนอะไรถึง
อืม
ถึงเขียวขจีเพราะอะไร ฝนตกบ่อย
ฮะ อ่าฮะ
เมื่อวานนี้ก็ฝนตกหนักนะคะ
ใช่
นี่ตกหนักมากเลยนะคะ
อ่าฮะ
ฝั่งทางนู้นเขาก็นู่น
อืม
ดำนากันนะคะ
ดำนาเนาะ
เออ ดำนา
แต่ว่าอยากไปดู
นู่น
อยากไปดูจัง แต่ว่าเขาให้ดูไหม
ก็ให้ดูไปไปดู
อืม
ไปดูเขาดำนาเราก็ส่องอยู่ทางนี้แหละ
เราจะพา เอฟ ซี ไป ดูการดำนาด้วย
ทรายหญ้าก็กอกเสร็จแล้วยังไม่
อ่า
อ๋อยังเหลืออยู่ก็ไม่มากก็ยังไม่
ไม่ย่าจะตอนไหนจะมาขนทราย
โอ้ยให้เด็กมาขนอยู่ย่าขนไม่ได้
อ่า อ๋อ
เด็กก็ไม่มา เดี๋ยวเราเอามะละกอไปตำเนาะทัพภูนี่มะละกอสิทัพภู
อืม อ่าฮะ ใช่
โอ้โหมะละกอดกมากเลย
อืม
เราจะเอามะละกอไปตำส้มมะละกอนะคะ
ใครอยู่นั่นน่ะโอ้น่าสนุกนะ
อืม ดำนาน่าสนุก
อ่า ดำนา
อือหือมะละกอนะเยอะเลย
อืม
เอาไปสับมะละกอตำมะละกอ
ชาวบ้านแถวนี้หรือชาวบ้านไหน
ชาวบ้านกกตูม
กกตูมเหรอเขาให้ถ่ายไหมเนี่ย
อืม นาชาวบ้านกกตูม
อืม
เขาก็ให้ถ่ายอยู่มั้ง
อืม
แล้วก็ส่องไปตั้งแต่ที่แล้วที่โอ้โหนาเขานู่น
อืม อืม
โอ้โห โอ้โหนาเขานู่นป้าดำนาดำนาป้า
นาเขานะ
โอ้โห
สนุกสนาน
เขาดำนาก่อน
กระท่อมก็ออกไปแล้วนะ
อ้าว มาดูดำนาก่อน
อืม น่าสนุกสนานนะ นะครับ อืม ดำนานะ ห้วยบุ่งเนาะ มันก็จะไปเขื่อน ดำนา
แห้งนั่นแน่ โอ้ยเสียดายเขาไม่มาสองเมื่อเช้านี้ก็มีแม่ตั้มมาอยู่ โอ้
อืม เอฟ ซี
โอ้โห นี่นะคะชาวนาดำนากันแล้ว
เขาก็จะเตรียมตัวดำนาหลังจากพักเที่ยงนะฮะ
ตัวดำนาแล้วนะคะเปลี่ยนชุดแล้วนี่
อืม
น้องนาน้อยนี่เปลี่ยนชุดแล้ว โอ้ยกินข้าวกับผู้ช้าง กินข้าวกับอะไร
สวยนะ
กินตำมะตอง โอ้ ว่าเป็นจะแซ่บแท้
อืม นะฮะ
ตำมะตอง
มาเป็นครอบครัวนะฮะ
ชาวนา
กา
โอ้ยแม่กั้งมา
ติดในข้างหลังก็ติด อ่า กกอกเนาะ น้ององค์ปู่ปริจิตรนะฮะ เอฟ ซี อืม
ไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ <laughs>
โอ้ มาแล้ว ไปหาแห้งอยู่
พอกินข้าวเสร็จเนาะนะฮะ ก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าลุยต่อ นะ
มันเข้ากีดกันมันไม่ได้คนเดียวมันก็คือเก่าอ่ะบุ้งเอ้ย
โอ้ยเสียดายผมมาเอาแหงนำนาเขาทับปูเอ้ย ถ้าค่อยมาเมื่อเช้านี้ค่อยก็ได้แหงเลยนี่
<chuckles> เนี่ยนะ
มาเอาแรง
มาแรง
เออ
ทำไม
เอาแรงเหนือ
ย่าหนิงทำไมไม่มาเปลี่ยนเสื้อผ้าลงตอนนี้เลย
ลงตอนนี้เลย
อ่า
<laughs> ไม่ไหวแล้วลงตอนนี้
อ่า
เอ้า
อ่า
พรุ่งนี้ค่อยจะมาเว้ย
พรุ่งนี้เหรอ เขาให้วันละเท่าไหร่เนี่ย
เอาเขาให้วันละสามร้อยค่อยนะแต่เขาไม่ได้จ้างนะเขาให้เอาแรง
วันละสามร้อย ฮะ เอาแรงคือ
เออเอาแรงคือเรามาดำให้เขาแล้วเขาก็ไปดำให้เรา
อ๋อ
มาเอาแรงกัน
อ๋อก็
อืมใช่
ยานิงก็มานะพรุ่งนี้นะ
เออ
อ่า
พรุ่งนี้เดี๋ยว
นี่นะกล้านะ
ดูก่อนพรุ่งนี้จะชวนเพื่อนมาถ้าเมื่อเช้านี้ค่อยรู้ว่าเขาถ้าค่อยรู้ว่าเขาทาดำตรงนี้เราค่อยมาแล้ว
อ่า อ่า อืม อ๋อ
อืมอืมก้าเขาก็ยาวเนาะ
กล้ายาวนะฮะ
โอ้ก้าเขายาวไปดูไปดูเขาจะทำเป็นแถวไว้อย่างนี้นะครับปูนี่
อ่า ใช่ เป็นแถวเป็นแถวเลยเหรอ
เออเขาโหลกถอนก้าแล้วหน่อยไงฝั่งนู้นเขาถอนก้าเห็นไหม
อืม อืม นะ
นู่นเขาถอนก้าเออ
อ๋อนั่นนะ ใช่
แล้วเขาก็ถอนก้าแล้วเขาก็
อืม
ถอนก้าเสร็จแล้วเขาก็มาทำเป็นแถวเป็นแถว
อืม
ทีนี้มาดูเขาดำเด้อ
อ่า มีปลาไหมในเนี่ยน่ะ
เร็วมาก ฮะ
มีปลาไหม
ไม่มีแล้วปลาที่ไหนจะมี
อ๋อปกติอะ
มัน เออ
เวลาข้านาดำนาเออจะมีปลาใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอาปุ๋ยเห็นไหมเขาตั้งไว้เป็นแถวเป็นแถว
อ่า
แล้วเวลาเขาดำนี่เร็วมากนะจ้ำจ้ำจ้ำโอ้ย
อ่า <chuckles>
จะได้ค่อยบ่
ทำวางเป็นแถวเนาะ
เออ
อ๋อ
เห็นไหมที่นาเขาเนี่ยเขาตัดหญ้าซะแปลนหมดเลย
ใช่ สะอาดตาเลย
โอ้โหสวยมากเลย
อืม นะฮะ
นี่นะคะเห็นไหมล่ะนี่ฝั่งนู้นลงถอนกล้า
อืม
กล้า
ถอนกล้า
โอ้น้ำก็เพียบเลยเนาะ
ตอนนู้นเขาถอนกล้านะ
น้ำนี่น้ำไม่ได้สูบเลย
อืม กำลังถอนกล้าอยู่นะ เอฟ ซี
ก็มีอยู่แล้วโอ้โหภูเขาก็สวยเหลือเกินเนาะ
ใช่ อยู่ใกล้ๆภูเขาอะ
เออที่นี่ที่เราอยู่นี่ร่มแต่ดูที่ภูเขาแดดได้น่ะ
ลม ใช่
ส่องมาน่ะแดดนั่น
อืม นะฮะ
วิวสวยงามมากนะ
ใช่นะครับผม
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดี
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แมงทับภู ชาแนล นะครับ ก็พา เอฟ ซี มาดู อ่า เขาก็จะเตรียมตัวมาดำนานี่นะ เอฟ ซี เนาะ ขอบคุณมากครับผม